เคยสงสัยไหมครับ ทำไมบางคนรายได้ไม่สูงมาก แต่กลับใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคง ในขณะที่บางคนหาเงินเก่ง แต่สุดท้ายก็ยังเครียดเรื่องเงินไม่รู้จบ คำตอบไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่วิธีคิดและวิธีจัดการเงิน หนังสือเสียงตอนนี้จะพาคุณไปเรียนรู้แนวคิดของ Money Mastery การเป็นนายของเงินไม่ใช่ทาสของเงิน เพื่อสร้างความมั่งคั่งที่อยู่กับคุณไปทั้งชีวิต ไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากหรือน้อย มีหนี้หรือยังไม่เริ่มลงทุน ขอแค่คุณตั้งใจฟังและเปิดใจ การเปลี่ยนแปลงเรื่องเงิน เริ่มได้ตั้งแต่วินาทีนี้ ความเชื่อเรื่องเงินกำหนดชีวิตการเงิน ลองหยุดฟังสักครู่นะครับ แล้วถามตัวเองว่า คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินคำว่าเงิน บางคนรู้สึกมั่นคง บางคนรู้สึกเครียด บางคนรู้สึกผิด และบางคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีวันมีพอ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเงิน แต่เกิดจากความเชื่อเรื่องเงินที่ฝังอยู่ในตัวเรา ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าการเงินด้วยซ้ำ หลายคนเติบโตมากับคำพูดแบบนี้ เงินหายาก ต้องทำงานหนักถึงจะได้เงิน คนรวยมักเห็นแก่ตัว หรือเงินคือบ่อเกิดของปัญหา เมื่อเราเชื่อแบบนั้น ไม่ว่าเราจะหาเงินได้มากแค่ไหน จิตใต้สำนึกจะคอยดึงเรากลับไปอยู่ในระดับที่เราคิดว่าเหมาะสมกับตัวเอง นี่คือเหตุผลที่บางคนพอได้เงินก้อนใหญ่ ก็ใช้มันหมดอย่างรวดเร็ว หรือเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เงินหายไปเสมอ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขายังไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง Money Mastery เริ่มต้นจากจุดนี้ ไม่ใช่การสอนลงทุน ไม่ใช่การสอนออม แต่คือการถามว่า คุณมองเงินเป็นอะไร เป็นศัตรู เป็นเรื่องน่ากลัว หรือเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ถ้าคุณมองเงินเป็นปัญหา เงินจะเป็นปัญหาของคุณตลอดไป แต่ถ้าคุณมองเงินเป็นเครื่องมือ มันจะกลายเป็นผู้ช่วยที่ส่งพลังมาก ลองเปลี่ยนคำพูดกับตัวเองดูครับ จาก ฉันไม่มีเงิน เป็น ฉันกำลังเรียนรู้ที่จะจัดการเงินให้ดีขึ้น จาก ฉันไม่เก่งเรื่องเงิน เป็น ฉันสามารถพัฒนาเรื่องเงินได้ คำพูดเหล่านี้อาจฟังดูเล็กน้อย แต่มันคือการตั้งโปรแกรมใหม่ให้สมองและจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อคุณเริ่มเคารพเงิน ไม่ดูถูกเงินก้อนเล็ก ไม่ใช้เงินด้วยความรู้สึกผิด เงินจะเริ่มอยู่กับคุณนานขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ จำไว้นะครับ Money Mastery ไม่ได้หมายถึงการมีเงินมากที่สุด แต่คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน และเมื่อความสัมพันธ์ดี ผลลัพธ์ทางการเงินก็จะค่อยๆ ดีขึ้นตามมาเอง ในบทถัดไป เราจะเริ่มลงมือจริง ด้วยการมองเห็นตัวเลขการเงินของตัวเองอย่างชัดเจน เพราะสิ่งที่คุณมองเห็นคือสิ่งที่คุณควบคุมได้
รู้จักตัวเลขการเงินของตัวเอง มีความจริงอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่อยากยอมรับ นั่นคือ เราไม่รู้สถานะการเงินจริง ๆ ของตัวเอง ไม่ใช่เพราะเราโง่ แต่เพราะเรากลัว กลัวเปิดแอปธนาคาร กลัวดูบัตรเครดิต กลัวเห็นความจริงว่าเราใช้เงินเกินตัวมานานแค่ไหน แต่ Money Mastery บอกไว้ชัดเจนว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็น เราจะควบคุมมันไม่ได้ ถ้าคุณอยากมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้น คุณต้องเริ่มจากการกล้าดู ไม่ต้องแก้ทันที ไม่ต้องตัดสินตัวเอง แค่ดูตามความเป็นจริง เริ่มจากตัวเลขง่ายๆ แค่ 3 อย่าง อย่างแรก รายรับต่อเดือน ไม่ว่าจะมาจากงานประจำ งานเสริม หรือรายได้ไม่สม่ำเสมอ ขอแค่รู้ว่า โดยเฉลี่ยแล้วเงินเข้ามาเท่าไหร่ อย่างที่ 2 รายจ่ายต่อเดือน ไม่ใช่แค่ค่าใหญ่ ๆ แต่รวมถึงค่าเล็กๆ กาแฟ ค่าส่ง ค่าแอปต่างๆ เพราะเงินรั่วมักรั่วจากจุดเล็กที่สุด อย่างที่ 3 มูลค่าสุทธิของคุณ ซึ่งคำนวณง่ายมาก ทรัพย์สินทั้งหมด ลบด้วยหนี้สินทั้งหมด บ้าน รถ เงินออม เงินลงทุน ลบด้วยหนี้บัตร หนี้ผ่อน หนี้กู้ ตัวเลขนี้ไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่าในตัวคุณ แต่มันคือแผนที่ แผนที่ที่บอกว่า วันนี้คุณยืนอยู่ตรงไหน และควรเดินไปทางไหนต่อ หลายคนพอเห็นตัวเลขแล้ว รู้สึกตกใจ รู้สึกผิด หรือรู้สึกท้อ แต่ขอให้คุณจำไว้ วันที่คุณรู้ความจริง คือวันที่คุณเริ่มเปลี่ยนแปลง คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน ไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่คือคนที่กล้ามองตัวเลข แล้วจัดการมันอย่างมีสติ อย่าหนี อย่าผลัดวัน และอย่าปล่อยให้ความกลัวเป็นคนตัดสินอนาคตทางการเงินของคุณ Money Mastery ไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ ต้องการแค่ความซื่อสัตย์กับตัวเอง เมื่อคุณรู้ตัวเลข คุณจะเริ่มควบคุมเงิน แทนที่จะปล่อยให้เงินควบคุมคุณ ในบทถัดไป เราจะพูดถึงการใช้เงินอย่างมีสติ เพื่อให้ทุกบาทที่ออกไป มีความหมายกับชีวิตของคุณจริง ๆ
ใช้เงินอย่างมีสติไม่ใช่ตามอารมณ์ เคยไหมครับ ไม่ได้หิว ไม่ได้จำเป็น แต่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วกดซื้อบางอย่างทันที ไม่ใช่เพราะของนั้นสำคัญ แต่เพราะอารมณ์ในตอนนั้น เหงา เครียด เบื่อ หรืออยากให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น
ความจริงก็คือ เงินจำนวนมากในชีวิตเราไม่ได้ถูกใช้ไปเพราะเหตุผล แต่มันถูกใช้ไปเพราะอารมณ์ Money Mastery สอนให้เราแยกสองอย่างนี้ออกจากกัน การใช้เงินด้วยสติ กับการใช้เงินเพื่อตอบสนองความรู้สึกชั่วคราว การใช้เงินตามอารมณ์ให้ความสุขเร็ว แต่จบด้วยความรู้สึกผิด การใช้เงินอย่างมีสติ อาจไม่หวือหวา แต่ให้ความมั่นคงระยะยาว ลองถามตัวเองก่อนใช้เงินทุกครั้งว่า สิ่งนี้จะทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นในอีก 6 เดือนข้างหน้าหรือไม่ หรือแค่ทำให้ฉันรู้สึกดีไม่กี่นาที ถ้าคำตอบคือแค่ความสุขชั่วคราว นั่นไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่มันคือค่าอารมณ์ Money Mastery ไม่ได้บอกให้คุณตัดความสุขออกจากชีวิต แต่สอนให้คุณเลือกความสุขที่ไม่ทำร้ายอนาคต ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การซื้อเพื่อหนีความรู้สึก แต่คือการใช้เงินสอดคล้องกับคุณค่าชีวิต ถ้าคุณให้คุณค่ากับครอบครัว คุณจะไม่เสียดายเงินที่ใช้เพื่อความอบอุ่น ถ้าคุณให้คุณค่ากับสุขภาพ คุณจะไม่มองการดูแลตัวเองเป็นค่าใช้จ่าย แต่ถ้าคุณใช้เงินเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น หรือเพื่อกลบความไม่มั่นใจในใจลึกๆ เงินจะหายไปเร็ว และทิ้งความว่างเปล่าไว้ข้างหลัง ลองฝึกหยุดก่อนจ่ายแค่ 10 วินาที หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ฉันเลือกสิ่งนี้ หรืออารมณ์กำลังเลือกแทนฉัน เพียงแค่คุณเริ่มรู้ตัว เงินจะเริ่มอยู่กับคุณนานขึ้นอย่างเห็นได้ชัด Money Mastery คือการเป็นนายของการตัดสินใจ ไม่ใช่ปล่อยให้อารมณ์มาคุมบัตรเครดิต ในบทถัดไป เราจะพูดถึงหลักการง่ายๆ ที่คนมั่งคั่งใช้เหมือนกันทั่วโลก ออมก่อนใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนออม ออมก่อนใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนออม คนส่วนใหญ่ใช้สูตรการเงินแบบนี้ รายได้ ลบ รายจ่าย เท่ากับเงินออม ถ้าเหลือก็ออม ถ้าไม่เหลือก็ไม่เป็นไร แล้วค่อยหวังว่าเดือนหน้าจะดีขึ้น แต่คนที่มี Money Mastery ใช้สูตรตรงกันข้าม รายได้ ลบ เงินออม เท่ากับเงินใช้ ไม่ใช่เพราะเขาเหลือมากกว่า แต่เพราะเขาให้ความสำคัญกับอนาคตก่อนความสบายในวันนี้ การออมไม่ใช่เรื่องของจำนวน แต่เป็นเรื่องของลำดับ ถ้าคุณรอให้เหลือก่อนค่อยออม คุณจะไม่มีวันเหลือ เพราะรายจ่ายจะขยายตามรายได้เสมอ Money Mastery แนะนำให้คุณออมทันทีที่เงินเข้า แม้จะเริ่มแค่ 5 หรือ 10%ไม่ต้องรอรวย ไม่ต้องรอพร้อม แค่เริ่มก่อน การออมคือการจ่ายเงินให้ตัวเองก่อน เป็นการบอกกับชีวิตว่า อนาคตของฉันสำคัญ และที่น่าสนใจคือ เมื่อคุณออมก่อนใช้ สมองจะเรียนรู้ที่จะใช้เงินที่เหลืออย่างมีสติมากขึ้นโดยอัตโนมัติ คุณไม่ได้จนลง คุณแค่ฉลาดขึ้น เงินออมไม่ใช่เงินที่หายไป แต่มันคือเงินที่เปลี่ยนรูป จากความฟุ่มเฟือยเป็นความมั่นคง และเมื่อเงินออมสะสมมากพอ มันจะกลายเป็นพลังที่เปิดโอกาสใหม่ในชีวิต ทั้งการลงทุน การเรียนรู้ หรือแม้แต่การเลือกชีวิตในแบบที่คุณต้องการ อย่าดูถูกเงินออมก้อนเล็ก เพราะความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการกระโดดครั้งเดียว แต่มาจากก้าวเล็กๆ ที่มั่นคง Money Mastery ไม่ได้สอนให้คุณอด แต่สอนให้คุณจัดลำดับ ออมก่อน แล้วใช้เงินที่เหลืออย่างมีความสุขโดยไม่รู้สึกผิด เพราะคุณได้ดูแลอนาคตของตัวเองแล้ว ในบทถัดไป เราจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนกังวล แต่เลี่ยงไม่ได้ นั่นคือหนี้ และวิธีหลุดจากกับดักอย่างมีสติ หนี้ดีหนี้ร้าย และการหลุดจากกับดัก แค่ได้ยินคำว่าหนี้ หลายคนก็รู้สึกอึดอัดทันที ความเครียด ความกลัว และความรู้สึกผิด มักจะมาพร้อมกับคำคำนี้ แต่ Money Mastery อยากให้คุณรู้ว่าหนี้ไม่ใช่ศัตรูเสมอไป ปัญหาที่แท้จริงคือการไม่เข้าใจหนี้ หนี้สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท หนี้ดีและหนี้ร้าย หนี้ดี คือหนี้ที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้ชีวิต หรือสร้างรายได้ในอนาคต เช่น การศึกษา การลงทุนในทักษะ หรือทำทรัพย์สินที่มีโอกาสเติบโต หนี้ร้าย คือหนี้ที่เกิดจากอารมณ์ จากความอยาก และจากการใช้เงินล่วงหน้าเพื่อความสุขระยะสั้น หนี้ร้ายไม่สร้างรายได้ แต่สร้างความกดดัน และกินอนาคตของคุณไปทีละนิด Money Mastery ไม่ได้บอกให้คุณรู้สึกผิดถ้าคุณมีหนี้ แต่สอนให้คุณรับผิดชอบกับมัน ขั้นแรก หยุดสร้างหนี้ใหม่ที่ไม่จำเป็น เพราะการเติมน้ำในถังที่รั่วไม่มีวันเต็ม ขั้นที่ 2 มองหนี้ทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมา ไม่หลบ ไม่เลี่ยง ไม่ปล่อยให้ดอกเบี้ยทำงานแทนคุณ เขียนรายการหนี้ออกมา ยอดคงเหลือ ดอกเบี้ย และยอดผ่อนขั้นต่ำ แค่ทำตรงนี้ คุณก็เริ่มควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว ขั้นที่ 3 เลือกวิธีจัดการ บางคนเริ่มจากหนี้ดอกเบี้ยสูง บางคนเริ่มจากหนี้ก้อนเล็กเพื่อสร้างกำลังใจ ไม่มีวิธีไหนดีที่สุด มีแค่วิธีที่คุณทำได้จริง จำไว้นะครับ หนี้ไม่ได้หายไปเพราะความหวัง แต่มันหายไปเพราะแผน Money Mastery ไม่สัญญาว่าการปลดหนี้จะง่าย แต่มันจะทำให้คุณเห็นแสงสว่าง และรู้ว่าทุกงวดที่จ่าย คืออิสรภาพที่ใกล้เข้ามาอีกก้าว วันที่คุณไม่มีหนี้ คุณจะรู้สึกเบา โล่ง และเป็นอิสระมากกว่าที่คิด และนั่นคือหนึ่งในรูปแบบของความมั่งคั่งที่แท้จริง ในบทถัดไป เราจะพูดถึงเรื่องการทำให้เงินทำงานแทนเราผ่านการลงทุน อย่างมีสติและเข้าใจ
ออมก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนออม คนส่วนใหญ่ใช้สูตรการเงินแบบนี้ รายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออม ถ้าเหลือก็ออม ถ้าไม่เหลือก็ไม่เป็นไร แล้วค่อยหวังว่าเดือนหน้าจะดีขึ้น แต่คนที่มี Money Mastery ใช้สูตรตรงกันข้าม รายได้ลบเงินออม เท่ากับเงินใช้ ไม่ใช่เพราะเขาเหลือมากกว่า แต่เพราะเขาให้ความสำคัญกับอนาคตก่อนความสบายในวันนี้ การออมไม่ใช่เรื่องของจำนวน แต่เป็นเรื่องของลำดับ ถ้าคุณรอให้เหลือก่อนค่อยออม คุณจะไม่มีวันเหลือ เพราะรายจ่ายจะขยายตามรายได้เสมอ Money Mastery แนะนำให้คุณออมทันทีที่เงินเข้า แม้จะเริ่มแค่ 5 หรือ 10%ไม่ต้องรอรวย ไม่ต้องรอพร้อม แค่เริ่มก่อน การออมคือการจ่ายเงินให้ตัวเองก่อน เป็นการบอกกับชีวิตว่า อนาคตของฉันสำคัญ และที่น่าสนใจคือ เมื่อคุณออมก่อนใช้ สมองจะเรียนรู้ที่จะใช้เงินที่เหลืออย่างมีสติมากขึ้นโดยอัตโนมัติ คุณไม่ได้จนลง คุณแค่ฉลาดขึ้น เงินออมไม่ใช่เงินที่หายไป แต่มันคือเงินที่เปลี่ยนรูป จากความฟุ่มเฟือยเป็นความมั่นคง และเมื่อเงินออมสะสมมากพอ มันจะกลายเป็นพลังที่เปิดโอกาสใหม่ในชีวิต ทั้งการลงทุน การเรียนรู้ หรือแม้แต่การเลือกชีวิตในแบบที่คุณต้องการ อย่าดูถูกเงินออมก้อนเล็ก เพราะความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการกระโดดครั้งเดียว แต่มาจากก้าวเล็กๆ ที่มั่นคง Money Mastery ไม่ได้สอนให้คุณอด แต่สอนให้คุณจัดลำดับ ออมก่อน แล้วใช้เงินที่เหลืออย่างมีความสุข โดยไม่รู้สึกผิด เพราะคุณได้ดูแลอนาคตของตัวเองแล้ว ในบทถัดไปเราจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนกังวล แต่เลี่ยงไม่ได้ นั่นคือหนี้และวิธีหลุดจากกับดักอย่างมีสติ
หนี้ดีหนี้ร้าย และการหลุดจากกับดัก แค่ได้ยินคำว่าหนี้หลายคนก็รู้สึกอึดอัดทันที ความเครียด ความกลัว และความรู้สึกผิด มักจะมาพร้อมกับคำคำนี้ แต่ Money Mastery อยากให้คุณรู้ว่าหนี้ไม่ใช่ศัตรูเสมอไป ปัญหาที่แท้จริงคือการไม่เข้าใจหนี้ หนี้สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท หนี้ดีและหนี้ร้าย หนี้ดีคือหนี้ที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้ชีวิต หรือสร้างรายได้ในอนาคต เช่น การศึกษา การลงทุนในทักษะ หรือทรัพย์สินที่มีโอกาสเติบโต หนี้ร้ายคือหนี้ที่เกิดจากอารมณ์ จากความอยาก และจากการใช้เงินล่วงหน้าเพื่อความสุขระยะสั้น หนี้ร้ายไม่สร้างรายได้ แต่สร้างความกดดัน และกินอนาคตของคุณไปทีละนิด Money Mastery ไม่ได้บอกให้คุณรู้สึกผิดถ้าคุณมีหนี้ แต่สอนให้คุณรับผิดชอบกับมัน ขั้นแรก หยุดสร้างหนี้ใหม่ที่ไม่จำเป็น เพราะการเติมน้ำในถังที่รั่วไม่มีวันเต็ม ขั้นที่ 2 มองหนี้ทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมา ไม่หลบ ไม่เลี่ยง ไม่ปล่อยให้ดอกเบี้ยทำงานแทนคุณ เขียนรายการหนี้ออกมา ยอดคงเหลือ ดอกเบี้ย และยอดผ่อนขั้นต่ำ แค่ทำตรงนี้ คุณก็เริ่มควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว ขั้นที่ 3 เลือกวิธีจัดการ บางคนเริ่มจากหนี้ดอกเบี้ยสูง บางคนเริ่มจากหนี้ก้อนเล็ก เพื่อสร้างกำลังใจ ไม่มีวิธีไหนดีที่สุด มีแค่วิธีที่คุณทำได้จริง จำไว้นะครับ หนี้ไม่ได้หายไปเพราะความหวัง แต่มันหายไปเพราะแผน Money Mastery ไม่สัญญาว่าการปลดหนี้จะง่าย แต่มันจะทำให้คุณเห็นแสงสว่าง และรู้ว่าทุกงวดที่จ่าย คืออิสรภาพที่ใกล้เข้ามาอีกก้าว วันที่คุณไม่มีหนี้ คุณจะรู้สึกเบา โล่ง และเป็นอิสระมากกว่าที่คิด และนั่นคือหนึ่งในรูปแบบของความมั่งคั่งที่แท้จริง ในบทถัดไปเราจะพูดถึงเรื่องที่ทำให้เงินทำงานแทนเรา ผ่านการลงทุนอย่างมีสติและเข้าใจ การลงทุนคือการให้เงินทำงานแทนเรา ถ้าคุณทำงานหาเงินวันต่อวัน คุณอาจอยู่รอดได้ แต่ถ้าคุณอยากมีอิสรภาพทางการเงิน เงินต้องเริ่มทำงานแทนคุณ นี่คือหัวใจของคำว่าการลงทุน หลายคนกลัวการลงทุน เพราะคิดว่ามันเสี่ยง ซับซ้อน และต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่ Money Mastery อยากให้คุณมองใหม่ การไม่ลงทุนก็มีความเสี่ยงเช่นกัน ความเสี่ยงที่เงินของคุณค่อยๆ เสียมูลค่าไปกับเงินเฟ้อ โดยที่คุณไม่รู้ตัว การลงทุนไม่ใช่การรวยเร็ว ไม่ใช่การเดา และไม่ใช่การพนัน การลงทุนคือการนำเงินไปวางไว้ในสิ่งที่มีโอกาสเติบโต ภายใต้ความเข้าใจและวินัย Money Mastery ไม่ได้บอกให้คุณเริ่มใหญ่ แต่บอกให้คุณเริ่มถูก เริ่มจากการลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจ อย่าลงทุนเพราะคนอื่นบอกว่าดี แต่ให้ลงทุนเพราะคุณรู้ว่ามันทำงานอย่างไร และยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหน อย่าเอาเงินที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันไปเสี่ยง เงินลงทุนควรเป็นเงินที่คุณพร้อมปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน เพราะเวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของนักลงทุน คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน ไม่ใช่คนที่ซื้อถูกครั้งเดียว แต่คือคนที่ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และอดทนมากพอ ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ มักจะเกิดจากการปล่อยให้เงินเติบโตช้าๆ แต่ต่อเนื่อง อย่าหลงกับผลลัพธ์ระยะสั้น และอย่าท้อกับความผันผวนระหว่างทาง ตลาดอาจขึ้น ตลาดอาจลง แต่ถ้าคุณมีแผน คุณจะไม่หลุดจากเกม Money Mastery คือการเข้าใจว่า เงินควรทำงานไม่ใช่นอนนิ่งอยู่เฉยๆ และเจ้าของเงินต้องเข้าใจงานที่เงินกำลังทำอยู่
สร้างรายได้หลายทาง